สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อลองสำรวจข้อมูลที่เราได้มากันนะครับ คือมีภาพเก่าภาพหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะมากในโซเชียล เป็นภาพสตรีสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง สวยมากเลยครับ แต่ก็มีคนสงสัยกันว่า เอ๊ะ ท่านนี้คือใครกันแน่
อืม ใช่ค่ะ ก็มีผู้รู้ช่วยให้ข้อมูลนะคะ ว่านี่คือพระฉายาลักษณ์ของเจ้าฟ้าผิงชวีวานสว่าง ท่านเป็นพระราชธิดาองค์แรกในสมเด็จเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา กษัตริย์องค์สุดท้ายของเอ่อราชวงศ์ล้านช้างหลวงพระบางนะคะ
ครับผม
ภาพนี้จริงๆ ถือว่าหาดูยากมากนะคะ เพราะว่าประวัติศาสตร์ช่วงนั้นของลาวเอ่อช่วงเปลี่ยนผ่านนี่มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องของพระราชวงศ์นะคะ เหมือนถูกลบเลือนไปหลังปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาไล่เรียงเรื่องราวของเจ้าฟ้าหญิงองค์นี้กันดูหน่อยไหมครับ จากข้อมูลเท่าที่มีว่าชีวิตท่านเป็นยังไงบ้าง ทั้งก่อนแล้วก็หลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้น ถ้าดูตามประวัติเอ่อเจ้าฟ้าหญิงฉวีวรรณหรือที่คนมักจะเรียกท่านว่าเจ้าฟ้าหญิงใหญ่ใช่ไหมครับ ท่านประสูติปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ที่หลวงพระบาง ได้รับการศึกษาในวัง แล้วก็เอ่อมีข้อมูลว่าไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส อังกฤษด้วย ก่อนกลับมารับใช้ราชสำนัก
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อในปี สองพันห้าร้อยห้า ท่านอภิเษกสมรสกับเจ้าชายศรีมังคลมณี ซึ่งท่านเป็นทหารยศพันเอกนะคะ มีพระโอรสธิดาด้วยกันถึง สิบ พระองค์นะคะ
โอ้โหสิบพระองค์
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะที่น่าสังเกตคือหลังจากนั้นเหมือนกับว่าแทบไม่มีข่าวคราวหรือเรื่องราวของเจ้าฟ้าน้อยๆเหล่านี้อีกเลย หรือมีน้อยมากในบันทึก ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปีนั้นฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือประเทศลาวเข้ายึดอำนาจ สมเด็จเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาก็ ทรงถูกเอ่อเรียกว่าบีบบังคับให้สละราชสมบัติ หลังจากนั้นชะตากรรมของพระราชวงศ์นี่ เอ่อค่อนข้างน่าสลดใจนะคะ หลายพระองค์ก็กระจัดกระจายไป
ครับ
บางส่วนก็คือหายสาบสูญไปเลย มีข้อมูลที่เชื่อกันว่าหลายพระองค์เลยนะคะ ทั้งสมเด็จเจ้ามหาชีวิตเอง พระโอรสหลายพระองค์ สิ้นพระชนม์ในค่ายกักกันที่เรียกว่าค่ายสัมมนานะคะ
ครับ
ที่ซำเหนือแขวงหัวพัน
น่าเศร้ามากครับ
ค่ะ มีเพียงเจ้าซ่าชัยสุริยะวงศ์สว่าง ที่มีข้อมูลว่าท่านเอ่อว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงหนีมาฝั่งไทยได้สำเร็จ
พอทราบเรื่องของพระราชบิดา พระเชษฐา อนุชาไปแล้ว แล้วตัวเจ้าฟ้าหญิงฉวีวรรณเองล่ะครับ ท่านเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานั้น
เอ่อสำหรับเจ้าฟ้าหญิงฉวีวรรณนะคะ มีบันทึกว่าท่านสามารถหลบหนีข้ามมาฝั่งไทยได้เหมือนกัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นท่านก็เสด็จต่อไปประทับที่ฝรั่งเศสค่ะ
ครับ ไปประทับที่ฝรั่งเศส
แต่ว่านะคะถึงแม้จะลี้ภัยไปแล้วเนี่ยท่านก็เอ่อไม่ได้ทรงใช้ชีวิตเงียบๆนะคะ มีข้อมูลว่าท่านเข้าร่วมกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในต่างแดนด้วย เหมือนกับว่าต่อต้านระบอบใหม่ในเวียงจันทร์จากต่างประเทศอะค่ะ
อ๋อ ยังทรงเคลื่อนไหวอยู่
ใช่ค่ะ สะท้อนว่าท่านยังผูกพันกับบ้านเกิดเมืองนอนอยู่มาก
แล้วก็มีเรื่องข้อความสุดท้ายที่เชื่อว่าเป็นของท่านด้วยใช่ไหมครับ ที่ส่งมาจากต่างแดน
มีการอ้างถึงค่ะ เป็นรายงานจากวิทยุเอเชียเสรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บอกว่าเป็นพระดำรัสจากเจ้าฟ้าหญิงชวีวัน ตอนนั้นท่านอยู่ที่เมืองนีสฝรั่งเศส เนื้อหาก็เอ่อแสดงความห่วงใยต่อผู้หญิงลาวในประเทศอะค่ะ ที่ต้องเผชิญความยากลำบากต่างๆ แล้วก็ภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างเอ่อ เอช ไอ วี ยาเสพติดอะไรพวกนี้
ครับผม
มันก็สะท้อนมุมมองของคนที่เอ่อพลัดถิ่นไปแล้ว แต่ใจก็ยังคงเป็นห่วงคนที่ยังอยู่ในบ้านเกิดนะคะ
แสดงว่าชีวิตในต่างแดนของท่านก็สิ้นสุดที่ฝรั่งเศส ที่เมืองนีส
คะซึ่งก็เป็นชะตากรรมคล้ายๆ กับพระบรมวงศานุวงศ์ส่วนใหญ่ที่ต้องพลัดถิ่น
แต่ก็ยังมีข้อมูลด้วยใช่ไหมครับว่าเอ่อมีเชื้อพระวงศ์บางท่านที่ยังอยู่ในลาว
มีค่ะ มีข้อมูลที่พูดถึงพระองค์เจ้าหญิงมณีไลสว่าง ท่านเป็นพระชายาในสมเด็จเจ้าฟ้าชายวงศ์สว่างมกุฎราชกุมาร ตอนที่มีข้อมูลบันทึกไว้นะคะ ท่านมีพระชนเจ็ดสิบสามพรรษา แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตแบบสามัญชนธรรมดาเลยค่ะ เปิดร้านอาหารเล็กๆ อยู่ในหลวงพระบาง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกภาพสะท้อนหนึ่งนะคะ ของชะตากรรมราชวงศ์ลาว หลังการเปลี่ยนแปลง
โอ้โห เรื่องราวของเจ้าฟ้าผิงชวีวัน แล้วก็สมาชิกราชวงศ์ลาวท่านอื่น ๆ ที่กระจัดกระจายไปตามหน้าประวัติศาสตร์นี่ ฟังแล้วทำให้คิดตามจริง ๆ นะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ๆ เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนได้มากมาย พลิกผันไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจหรือน่าขบคิดต่อก็คือ ประวัติศาสตร์ช่วงนี้ของลาวเนี่ยส่วนใหญ่มันถูกเล่าจากมุมมองที่จำกัดมากๆเลยนะคะ ข้อมูลหลายอย่างมันขาดหายไป หรือบางทีก็ไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการเลย อย่างเช่นชะตากรรมจริง ๆ ของสมเด็จเจ้ามหาชีวิตเตอะหรืออีกหลาย ๆ พระองค์ทำให้การจะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดให้สมบูรณ์เนี่ยมันยากมากค่ะ แล้วก็ยังทิ้งคำถามไว้เยอะแยะเลย
ครับ จริงๆ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากบันทึก หรือแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่พอจะหาได้เนอะซึ่งมันก็คงเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเดียวของภาพใหญ่ทั้งหมด ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ภายใต้ความเงียบของประวัติศาสตร์ ส่วนที่ไม่ถูกบันทึก หรือเรื่องราวจากมุมอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่รู้เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง แล้วมันจะถูกเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ หรือไม่อย่างไรนะครับ